สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง การทำสนธิสัญญาเบอร์นี โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายปรัญชัยเพชรแสงโรจน์ เลขที่สาม สอง เด็กชายธนัทมาลีแย้ม เลขที่สี่ สาม เด็กชายภัทรดลสุวรรณรัตน์ เลขที่หก สี่ เด็กชายอัครพงษ์สมเสียง เลขที่สิบสอง ห้า เด็กชายอมรินทร์ชัยสน เลขที่สิบสาม หก เด็กหญิงเมธาวีจิรายุกำจร เลขที่ยี่สิบเก้า เจ็ด เด็กหญิงลีลาดาสุขสวัสดิ์ เลขที่สามสิบเอ็ด แปด เด็กหญิงสุภัสสรนินโนลี เลขที่สามสิบสี่ เก้า เด็กหญิงสุรีรัตน์ กั่นความดี เลขที่สามสิบห้าค่ะ สนธิสัญญาเบอร์นีคืออะไร สนธิสัญญาเบอร์นี คือ สนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์ฉบับแรกที่กรุงรัตนโกสินทร์ทำกับประเทศตะวันตกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ โดยในสมัยรัชกาลที่สาม เฮนรี่ เบอร์นี เป็นทูตอังกฤษได้เดินทางมายังกรุงรัตนโกสินทร์ใน พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด เพื่อเจรจาปัญหาทางการเมืองและการค้า ซึ่งเป็นผลสำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า และมีการลงนามในสนธิสัญญากัน การลงนาม ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ไทยและอังกฤษได้ร่วมกันลงนามในสนธิสัญญาสองฉบับ เป็นหนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีและข้อตกลงทางการค้า ผู้แทนรัฐบาลไทยได้รักษาเกียรติยศและผลประโยชน์ของประเทศชาติไว้ดีที่สุด โดยไม่ยอมให้อังกฤษตั้งกงสุลและเอากฎหมายอังกฤษมาใช้ในไทยค่ะ สาระสำคัญของสนธิสัญญาเบอร์นี มีอะไรบ้าง หนึ่ง อนุญาตให้พ่อค้าสยามทำการค้ากับพ่อค้าอังกฤษได้อย่างเสรีค่ะ สอง รัฐบาลสยามจะเก็บภาษีจากพ่อค้าอังกฤษตามความกว้างของปากเรือ สาม เจ้าพนักงานสยามมีสิทธิ์ลงไปตรวจสอบสินค้าของพ่อค้าชาวอังกฤษ สี่ ชาวอังกฤษที่เข้ามาค้าขายในประเทศสยามจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายสยามทุกประการค่ะ ส่วนผลจากการทำสนธิสัญญาเบอร์นีฉบับนี้นะคะ คือทำให้เกิดการขยายตัวทางการค้า ทั้งในเรือของการเก็บภาษี และการผลิตสินค้าส่งออกให้มากขึ้น จุดมุ่งหมายนะคะ คืออนุญาตให้พ่อค้าสยามทำการค้ากับพ่อค้าอังกฤษได้อย่างเสรี รัฐบาลสยามจะเก็บภาษีจากพ่อค้าอังกฤษตามความกว้างของปากเรือ เจ้าพนักงานสยามมีสิทธิ์ลงไปตรวจสอบสินค้าของพ่อค้าชาวอังกฤษ ชาวอังกฤษที่เข้ามาค้าขายในประเทศสยามจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายสยามทุกประการค่ะ ต่อมาเป็นหัวข้อประเมินหลักฐานนะคะ หนึ่ง อายุหลักฐาน เว็บไซต์วิกิพีเดีย แก้ไขล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จากเฟซบุ๊กวิพากษ์ประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เว็บไซต์ เอส ไอ แอล พี เอ สแลช เอ็ม เอ จี ดอท คอม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเว็บไซต์ทรูปลูกปัญญา ได้นำข้อมูลมาลงอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ผู้สร้างหลักฐาน เว็บไซต์วิกิพีเดีย เขียนโดย ฮอลัส เจ้าของเพจเฟซบุ๊กวิพากษ์ประวัติศาสตร์ เว็บไซต์ เอส ไอ แอล พี เอ สแลช เอ็ม เอ จี ดอท คอม เขียนโดย คุณเกรียงไกร สัมปัชลิต อดีตอธิบดีกรมศิลปากร ผลการวิเคราะห์ สนธิสัญญาเบอร์นีเกิดขึ้นเพราะ เมื่อก่อนนั้นการที่ต่างชาติจะนำเข้าสินค้าจะไม่สามารถขายได้โดยตรง แต่ต้องขายให้กับพระคลังสินค้า และอังกฤษอาจคิดว่าไม่เท่าเทียมค่ะ ที่คนไทยสามารถค้าขายกับอังกฤษได้อย่างเสรีภาพ ในขณะที่ถ้าอังกฤษการค้าขายกับไทยต้องขายให้กับพระคลังสินค้าเท่านั้น ก็เหตุผลที่ไทยลงนามในสนธิสัญญาเบอร์นี อาจเพราะคาดว่าจะทำให้ได้ผลประโยชน์ทั้งในด้านการเก็บภาษีและการส่งออกไปยังอังกฤษ และทำให้บ้านเมืองเจริญมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อตกลงในสนธิสัญญา มีอยู่ว่ารัฐบาลสยามจะเก็บภาษีจากพ่อค้าอังกฤษตามความกว้างของปากเรือ แสดงให้เห็นว่าในสมัยนั้นไทยติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตกผ่านทางน้ำเป็นหลักค่ะ ส่วนสนธิสัญญาเบอร์นีมีความสำคัญต่อทั้งสองชาติ ซึ่งได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เช่น ไทยได้รับภาษีปากเรือจากการนำเข้าสินค้าของอังกฤษ และอังกฤษมีสิทธิในการค้าขายกับไทยได้อย่างเสรีภาพค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ